จัดเต็มเกินแม่อันนี้ก็คือพอดูนี่นี่ดูกุ้งดิจัดเต็มให้มากสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกินให้ตัวแตกวันนี้มีถุงมาน่าจะเห็นชื่อคลิปไปแล้วแหละแต่เรารู้สึกว่า จัดเต็มเกินแม่อันนี้ก็คืออาหารจากหนุหลี่นะคะซึ่งยายหนุลี่เป็นคนทำและไม่รู้ได้ยินเสียงฝาล้อไหม คือยายหนูหลี่เป็นคนทํานะคะตอนนี้คือเขาขายทางไลน์แมนด้วยแล้วเราอยากกินมาสักพักหนึ่งแล้วแต่วันนี้ค่ะเลิกงามยามดีเพราะว่าหนูหลี่ส่งของมาให้คือส่งกันไปกันมาหนูหลี่คือยืมกล้องไปแล้วก็ตอนกลับส่งมาด้วยของกินค่ะถุงแรกมาด้วยผักและเครื่องเคียงต่างๆนะถุงแรกมาด้วยผักไก่ทอดหอมมกตอวนี้คือหอิวข้าวสุดๆนะเธอดูนี่ นี่โอ้โหเลยก่อนอื่นก็ต้องแกะก่อนเนาะขนมจีนแกงใต้ยายหนูรี่อันนี้หอมมากว่ะไม่รู้ว่าฉันจะต้องอธิบายว่ามีอะไรบ้างน,น,นี่นี่นี่อ้ยอันนี้น่ากินมากอันนี้ก็คือคั่วกิ้งเหรออย่างนี้ วว้า wow. ทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวขอชิมทุกอย่างก่อนเอาชามกับช้อนก่อน ดูไม่สวยเลยแต่ว่าอยากกินทั้งข้าวแล้วก็ขนมจีนนะคะอูน้าแก้วตอนนี้นะคะก็คือเรียงรายไปด้วยน้ำยาต่างๆนะคะนี่วันนี้น่ากินมากไก่ทอดก็คือน่ากินสุดๆนี่จ้านี่จ้าไปรับสารจากหนูหลี่มาว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมคือก็จะมีแบบว่าแกงกะทิ แกงกะทิกุ้งว่าสิ่งนี้คือแกงกะทิกุ้งค่ะลีอบอกว่าให้กินแกงกะทิกุ้งก่อนแล้วดูกุ้งดิจัดเต็มให้มากเลยทุกคนดูนี่ไม่รู้เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวซูมให้นะสามชั้นต้มใบมะขามอ่อนกุ้งนะคะอืมอ้มฉ่ำๆก่อนกาดูเงอะเงอะเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปกินนานมาก Hmm. เข้ากันมากใส่ผักลงไปด้วยเจ้วชอบกินพริกอันนี้มากพริกแบบนี้ที่เขาให้มาแล้วขอกุ้งอีกสักตัวให้ดูกุ้งแบบนี้ให้ดูอะหนับมันนัวกินกับผักเนาะแล้วก็กินพริกอันนี้เข้าไปหน่อยอื hmm. ตอนนี้ข้าวกับขนมจีนปนกันมั่วไปหมดแล้วไม่รู้จะต้องอธิบายเป็นคำพูดยังไงแต่คือรู้สึกว่ารสชาติถึงเครื่องแกงแล้วก็คือกะทิคือกะทิแล้วก็แปลกใหม่สำหรับแก้วเพราะแก้วไม่เคยกินน้ำยากุ้งแต่น้ำยาแบบแกงไตปลาอะไรอย่างเงี้ยเคยกินเดี๋ยวจะลองต่อเลยก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นน้ำยาปลานะคะเขาก็จะเป็นแบบ เนื้อปลาแบบนี้อันนี้ขอลองหนึ่งคำก่อนแล้วค่อยไปแกงไตปลาอันนี้คือฝั่งขนมจีนก็ไม่ค่อยกินผักน้ำกํำยาปลาอร่อยเสียสละกินชิ้นใหญ่แล้วก็ให้พี่หอกินชิ้นเล็กเดี๋ยวเราจะเรียกพี่หอทีหลังเพราะว่าโต๊ะมันค่อนข้างแคบอ่ะทุกคนมันไม่ได้มีโต๊ะกินข้าวก ขอตัดด้วยไก่ทอดนะแล้วไก่ทอดเนี่ยก็จะกินกับแกงไตปลาซึ่งขอลองแบบเซิร์ฟนิดหน่อยก่อนนี่แบบนี้เขา้เขาใจรสมือแบบความใต้แท้ๆไหมอันนี้คือรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะคือเราอาจจะไม่ได้เคยกินแบบร้านอาหารเยอะแต่ว่าอันนี้ก็คือแกงใต้คือแกงใต้อะเก๋ อืออันนี้ถึงเลยออืมอืม,มเขาเรียกว่ามีความเผ็ดแล้วก็มีความแบบโอ้เขามีไข่ปลาด้วยปะเนี่ยฉันไม่ใช่สายกินผักเลยผักนี่ต้องให้หออืม แกงเหลืองนี่กินกับข้าวนน่แบบนี้นะคะแล้วก็มีปลาด้วยปลานิดหน่อยมาแล้วพี่ฮอน่าจะทนไม่ไหวรอฉันไม่ไหวแกงส้มหรือแกงเหลืองนั่นเองลองเลยไม่รู้เขาต้องพูดยังไงเขาเรียกว่าอะไรเครื่องแกงดีหรอเครื่องแกงถึงอะไรเงี้ยเครื่องแกงมันแบบ มันชัดอะมันชัดทุกคำหมายถึงว่ามันรสชาติมันไม่ได้อ่อนอะอ,อันนี้จะมีความเปรี้ยวๆนิดนึงก่อนเลยนะคะอันนี้คือสามชั้นใบมะขามน่าจะแบบขอสดน้ำก่อนน่าจะแบบเปรี้ยวๆไหมอมือันนี้ไม่เคยกินเลยอะสามชั้นแบบนี้นะคะ อืทำทันดีมื้อนี้มีความสุขรู้แค่นี้เพิ่งแค่บอกอร่อยอธิบายต่อไปไม่ได้เลยอืมอ,อร่อยจริงนะคือคั่วกิ้งกระดูกหมูหมูกระดูกกระดูกหมูอ่อนถึงแน่ๆอือหือ ไม่รู้ว่าพริกไทยหรือเปล่าชัดขึ้นมาเลยมีความเผ็ดแล้วก็กระดูกหมูนุ่มมากกระดูกหมูนุ่มมากไม่รู้เผ็ดจากอันไหนคือมันทุกอย่างรวมขึ้นมาแล้วทําให้เผ็ดแต่ตอนแรกมันยังไม่เผ็ดเท่าไหร่ที่สุดน่าจะกินไม่หมดบางส่วนก็ต้องเก็บไว้นะคะแต่บอกเลยว่านี้จะขึ้นจานที่สองแล้ว ลดมาแกงตายายหนูหลี่นะคะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนหวังว่าจะชอบกับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ไปกำลังใจให้กันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคะ่ะบ๊ายบายมือที่2ในวันเดียวแล้วก็คิดว่าหมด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 หนมจีนหมดแล้วกับข้าวก็เกลี้ยง